สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะคุณครูก็จะมาทบทวนเกี่ยวกับเส้นจำนวนนะคะ โดยที่ศูนย์นะคะเป็นศูนย์กลาง ระหว่างจำนวนเต็มบวกและจำนวนเต็มลบ ซึ่งจำนวนเต็มบวกนะคะก็อยู่ขวามือหลังขวามือของศูนย์นะคะ แล้วก็ซ้ายมือนะคะก็จะเป็นจำนวนเต็มลบ เช่นนะคะ 1 2 3 4 และ 5 ค่ะ นี่คือจำนวนเต็มบวกนะคะ หลังจากนั้นซ้ายมือเป็นจำนวนเต็มลบก็คือลบ1ลบ2ลบ3ลบ4แล้วก็ลบ5นั่นเองค่ะ
วันนี้เราก็จะมาเรียนเรื่องจำนวนเต็มนะคะจำนวนเต็มคือจำนวนที่ไม่มีเศษส่วนและทศนิยมอยู่ในนั้นจำนวนเต็มบวกคือจำนวนที่ตัวเลขยิ่งเยอะค่ายิ่งมาก อย่างเช่น 3 5 7 9 และจำนวนเต็มลบคือจำนวนที่ตัวเลขยิ่งเยอะค่ายิ่งน้อย เช่น ลบ3ลบ5ลบ7ลบ9และ0นะคะ ก็เป็นจำนวนเต็มด้วยค่ะ ให้นักเรียนดอกจันไว้เลยนะคะ ค่ะ ก่อนหมดคาบนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเฉลยใบงานสัก5ข้อนะคะ จากสิ่งที่นักเรียนทำไปนะคะข้อ1 0เป็นจำนวนเต็มบวกถูกไหมคะ เป็นจริงหรือเป็นเท็จคะ เป็นเท็จนะคะ เพราะ0เป็นเพียงแค่จำนวนเต็ม ต่อไปข้อที่2นะคะลบ21เป็นจำนวนเต็ม ถูกต้องไหมคะ เป็นจริงหรือเป็นเท็จคะ เป็นจริงค่ะ แต่ว่า21ก็จะอยู่ในจำนวนเต็มลบนะคะ ก็คืออยู่ในจำนวนเต็มเหมือนกัน ข้อที่3นะคะ300เป็นจำนวนเต็มหรือไม่คะ เป็นค่ะแสดงว่าข้อนี้เป็นจริงนะคะ ข้อที่4นะคะลบ300ไม่เป็นจำนวนเต็มบวก เป็นจริงหรือเป็นเท็จคะ ถูกต้องค่ะ เป็นจริงค่ะ ต่อมานะคะข้อสุดท้ายค่ะ ข้อที่5 1.2 เป็นทศนิยม เป็นจำนวนเต็มหรือไม่คะ ไม่เป็นค่ะ แสดงว่าข้อที่5เป็นเท็จนะคะ ถ้านักเรียนทำรายงานเสร็จแล้ว คุณครูขอให้นักเรียนรวบรวมมาส่งที่โต๊ะคุณครู เดี๋ยวคุณครูจะนำไปตรวจและนำมาแจกคืนนะคะในคาบหน้าค่ะ
สาม
เดี๋ยวมาสรุปสิ่งที่ได้เรียนจากชั่วโมงนี้นะคะจำนวนเต็มหมายถึงจำนวนที่ไม่มีเศษส่วนและทศนิยมอยู่ในนั้น จะมีทั้งจำนวนเต็มบวกและจำนวนเต็มลบจำนวนเต็มบวกคือจำนวนตัวเลขยิ่งเยอะค่ายิ่งมากจำนวนเต็มลบคือจำนวนตัวเลขยิ่งเยอะค่ายิ่งน้อย และศูนย์เป็นจำนวนเต็ม